ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลรื้อแผนล่าตัวทายาทมาเน่หลังดีลล่มไปเมื่อปีก่อน เฮดนิวแบรดสื่อชื่อดังของประเทศเบลเยียมรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังซุ่มจับตามองพัฒนาการของเชเรมี่โดกูกองหน้าวัยรุ่นของสโมสรอันเดอร์เลชหลังเคยให้ความสนใจมาแล้วเมื่อปีก่อน ดาวยิงวัย 17 ปีรายนี้เดินทางไปยังสนามแอนฟิลด์เมื่อปีที่ผ่านมาและได้เข้าพบกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมอีกด้วยโดยในตอนนั้นมีการระบุเอาไว้ว่าเจ้าตัวอาจจะกลายมาเป็นทายาทของซาดิโอมาเน่ ปีกตัวจี๊ดของทีมในอนาคต แต่อย่างไรก็ดีหลังจากนั้นการทำสัญญาต่างๆก็ต้องล่มลงไปเพราะว่าการสื่อสารที่ผิดพลาด เนื่องจากเจ้าตัวนั้นได้พูดถึงน้องสาวที่ชื่อว่าเชลซีแต่ลิเวอร์พูลคิดว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจเซ็นสัญญากับทีมจากลอนดอนและในตอนนี้มีรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังรื้อแฟ้มแสดงความสนใจในตัวของเขาขึ้นมาอีกครั้ง โดกูประเดิมสนามให้กับอันเดอร์เลชเมื่อฤดูกาลก่อนและได้ลงเล่นในเกมชุดใหญ่ทั้งสิ้น 22 นัดรวมทุกรายการในปีนี้พร้อมทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ โดยพ่อของเจ้าหนุ่มรายนี้เคยกล่าวถึงตอนที่ลิเวอร์พูลสนใจเอาไว้ว่า ตอนที่อายุ 16 ปีเชเรมี่เคยเกือบที่จะเซ็นสัญญาอาชีพกับอันเดอร์เลชแล้วแต่จากนั้นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและ PSV ไอโฮเฟนก็แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามา ใจผมอยากจะไปที่ลิเวอร์พูลนะวิธีที่พวกเราได้รับการต้อนรับจากที่นั่นมันเจ๋งมากเจอร์เก้นคล็อปอธิบายว่าเขามองเห็นศักยภาพในการเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ ภายในตัวของเชเรมี่ด้วย นอกจากนั้นสตีเวนเจอร์ราร์ดเองก็เอาวิดีโอการวิเคราะห์แท็กติกต่างๆมาให้เราดูด้วยเช่นกัน ที่ศูนย์ฝึกซ้อมซิมงมิโยเล่ซาดิโอมาเน่และจอร์จินิโอไวนาดุมพวกเขาเข้ามาคุยกับเราแต่ลิเวอร์พูลกลับตื่นตกใจไปเองทั้งที่เชเรมี่นั้นยังไม่ได้พูดคุยอะไรเลย พวกเราได้พูดถึงเชลซีแล้วพวกเขาก็คิดว่าลูกชายของผมจะเซ็นกับสโมสรที่กรุงลอนดอน ทั้งที่พวกเรากำลังพูดถึงน้องสาวคนเล็กของพวกเราซึ่งเธอมีชื่อว่าเชลซีต่างหาก ฟานโฮบีกอดีตโค้ชของอันเดอร์เลชเชื่อว่าเขาคงจะต้องเสียเชเรมี่ไปให้ลิเวอร์พูลแบบฟรีๆแล้วแต่ในตอนนั้นอันเดอร์เลชเองก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บลูกชายของเราเอาไว้กับทีม แล้วแฟนลิเวอร์พูลอยากจะให้ทีมของเรากลับมาเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ในอนาคตหรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ จอห์นบาร์นให้เหตุผลที่เจดอนซานโช ยังไม่ควรมาที่ลิเวอร์พูลในตอนนี้ จอห์นบาร์นตำนานของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้เหตุผลเจดอนซานโชยังไม่ควรมาค้าแข้งที่สนามแอนฟิลด์ในเวลานี้ หลังจากที่มีข่าวว่าหลายทีมดังต้องการจะดึงตัวมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ จอห์นบาร์นตำนานปีกของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงแนะนำเจดอนซานโชปีกคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ว่าไม่ควรจะย้ายมาเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลถ้ายังไม่สามารถยอมรับได้กับการต้องมานั่งเป็นตัวสำรองในทีมโดยจอห์นบาร์นได้ชี้ว่าเจ้าตัวควรจะรักษามาตรฐานในระดับสูงเอาไว้ให้ได้อีกสัก 4-5 ปีก่อนค่อยตัดสินใจย้ายทีม จาดอนซานโชในวัย 19 ปีตกเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีหรือเรอัลมาดริดหลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด 2 ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมา โดยจอห์นบาร์นนั้นได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้ผ่าน bonuscodebet.com ว่า ถ้าหากจาดอนซานโชนั้นเต็มใจจะย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลพร้อมกับการที่จะไม่ได้ลงเล่นในทุกๆสัปดาห์และต้องนั่งเป็นตัวสำรองเขาก็ควรจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้ อย่างไรก็ตามผมมักจะบอกกับนักเตะดาวรุ่งเสมอว่าให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจและให้แสดงการเล่นในระดับสูงเป็นเวลา 4-5 ปีก่อนค่อยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมา 4-5 ฤดูกาล และพวกเขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและประสบการณ์ของพวกเขาแล้ว ขณะที่ซานโชนั้นเพิ่งจะทำผลงานดีมาได้แค่ 18 เดือน เขาจำเป็นจะต้องแสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาไปอีกสัก 3 ปี ก่อนที่ตัวเขาจะมีค่าตัวระดับ 100 ล้านปอนด์ ผมอยากแนะนำให้เขาพัฒนาตนเองขึ้นไปอีก และแสดงความเส้นคงวาออกมา ก่อนที่จะเจอความกดดันอย่างมากกับการมีค่าตัว 100 ล้านปอนด์ที่ได้มาเล่นให้กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จอห์นบาร์นตำนานปีกของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ภาพมันบาดใจ เมลสันโฮเกตเผย เจ้าตัวจะทำอย่างไร ถ้าหากลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจบศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ เมลสันโฮเกตกองกลางชาวอังกฤษในวัย 23 ปี นักเตะของสโมสรเอเวอร์ตัน เผยว่าการที่จะต้องทนเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น เป็นสิ่งที่ตัวเขาไม่สามารถจะทนดูได้ ก่อนหน้าศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะลงฟาดแข่งกันในสนามกูดิสันพาร์คในคืนวันอาทิตย์นี้ โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ขึ้นแท่นจอที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี หากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น สะดุดพลาดจนแพ้ไปอีกหนึ่งนัด ก่อนที่พวกเขาจะฟาดแข้งกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่จะลงทำการแข่งขันกันในวันอาทิตย์นี้ ถ้าหากลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามกูดิสันปาร์คจริง ผมจะออกจากเมืองลิเวอร์พูลไปให้ไกลเลย เมสันโฮเกตกล่าวถึงช็อตบาดใจที่อาจจะเกิดขึ้นในรังเหย้าของตนเอง เมื่อคู่อริตลอดกาลอาจจะมาฉลองแชมป์ที่สนามกูดิสันปาร์ค ผมบอกตามตรงเลยนะ ผมไม่คิดว่าผมจะอยากที่จะไปอยู่ใกล้ๆจุดนั้นสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเอามากๆ คุณไม่สามารถปฏิเสธสิ่งนั้นได้ พวกเขาสมควรแล้วที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ พวกเขาทำได้ดีและพวกเราก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งพวกเขาได้ แต่พวกเรายังมีเกมกับลิเวอร์พูลที่จะต้องลงเล่นกันในสัปดาห์นี้ และพวกเราตั้งตารอที่จะฟาดแข้งกับพวกเขาอย่างใจจดใจจอ ถึงแม้ว่าในตอนนี้หงแดงจะเข้าฝัก แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพวกเราทั้งสิ้น พวกเราเป็นทีมคู่อริกัน และมันสำคัญมากกว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องมาเจอกัน พวกเราเพียงแค่ต้องมีสมาธิต่อการเล่นของตนเองเท่านั้น เมลสันโฮเกตนักเตะของเอเวอร์ตันให้สัมภาษณ์ แดนนี่ เมอร์ฟี่ยกย่องให้ดีลที่ลิเวอร์พูลซื้อโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบ 10 ปี แดนนี่ เมอร์ฟี่ อดีตยอดมิดฟิลด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลชี้ว่าในขุมกำลังของหงส์แดงชุดปัจจุบันนี้นั้น โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ถึงขั้นเข้าข่ายเป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีของทีมเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวได้ระบุเอาไว้ว่าการที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยิงได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนพวกกองหน้าทั้งที่เล่นเป็นปีกนั้น มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งแบบสุดๆ แดนนี่ เมอร์ฟี่ ตำนานกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูล ยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวยกย่องโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ว่าเป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ดีที่สุดของหงส์แดงในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นย้ายจากสโมสร RS Roma มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ด้วยค่าตัวในเบื้องต้น 42 ล้านปอนด์ และแค่ฤดูกาลแรกเขาก็ทำประตูให้กับทีมไปได้ถึง 44 ประตู จากการลงเล่นไป 52 นัดในทุกรายการ ขณะที่ในฤดูกาลก่อน เจ้าตัวก็ทำไปได้ 27 ประตูจากการลงเล่น 52 เกมเหมือนกัน จนช่วยให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครอง ขณะที่ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ทำไปแล้ว 20 ประตู จากการลงเล่นในทุกรายการ 39 นัด พร้อมกับกำลังจะช่วยให้ต้นสังกัดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี โดยแดนนี่เมอร์ฟี่ได้เปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่พิเศษ การที่เขาทำประตูได้เยอะขนาดนี้ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งที่เขาเล่นเป็นปีก มันถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันเป็นเรื่องยากที่จะเอาเขาไปเปรียบเทียบกับนักเตะในตำแหน่งกองหน้า เพราะว่าตัวเขานั้นไม่ได้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง แต่การที่เขาทำผลงานได้ดีขนาดนี้จากการเล่นเป็นปี มันถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมกว่าผลงานที่กองหน้าคนไหนๆก็ตามของลิเวอร์พูลเคยทำได้ซะอีก เขาอาจจะเป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยซ้ำ ผมรู้ดีว่าหลุยส์ ซัวเรสเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ความคงเส้นคงวากับความอึดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น มันทำให้เขาแทบจะไม่เคยอดช่วยทีมเลย แถมเขายังเป็นคนที่ถ่อมตัวมากๆอีกด้วย เขาทำงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมในแบบที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์ เขาไม่ใช่พวกที่ชอบจะทำอะไรที่มันเกินกว่าเหตุ เขาไม่ได้ฉลองแบบโง่ๆด้วยการยั่วยุคนอื่นไปทั่ว แต่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำประตูตามหน้าที่ของเขาเท่านั้น แดนนี่เมอร์ฟี่ ตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าดีลไหนเป็นดีลที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีของทีมเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ